ข้าวห่อหมกโคราช เดี๋ยวป้า kwang ลงคลิปให้นะคะ แซ่บๆ ข้าวเหนียวร้อนๆ เลย เพิ่งจะออกมาจากเตา โอ้โห อยากกินมาก ห่อหมกโคราช เสียดายไม่มีใบยอ ใส่แป้งข้าวเหนียวด้วยนะ อุ้ย ร้อน โอ้โห แซ่บมาก หอมใบยะนาง หอมหน่อไม้ หอมแป้งข้าวเหนียว หอมพริกแกงโคราช ผักในสวนจ้ะ แซ่บมาก อร่อยนัวเข้มข้น หอมใบยะนาง ผักได้มาเป็นถุง <laughs> ผักในสวนจ้ะ โหระพาแดง โหระพาฝรั่ง ใช้แทนโหระพาไทย หอมคือเก่า ผักเคล แซ่บเวอร์ ไก่ติดกระดูกนะ จะทำอร่อยเนาะ ห่อหมกไก่อร่อยค่ะ ห่อหมกหมูสามชั้นก็อร่อย แล้วแต่ว่าเราจะเอาแบบไหนเนาะค่ะเนาะ ตามความสะดวกเลย โอ้ย ยิ่งมีใบยอ โอ้โห แกเอ้ย เข้ากันคืบ นี่ไม่มีใบยอเนาะ ต่างประเทศไหมล่ะ เสียงข้างบ้านเขาทำบ้านจ้ะ ป้า kwang ใส่แป้งข้าวเหนียวนิดเดียวนะคะ มันก็เลยแบบ ก็เลยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แป้ง บางคนจะชอบแป้งเยอะๆนะ แต่ป้า kwang ไม่ชอบแป้งเยอะเท่าไหร่ค่ะ เอาพอเหนียวเหนียว อร่อย สุดยอด ไม่ได้กินมาจะเป็นปีแล้วมั้งเนี่ย น้องคนไทยเขาขายหน่อไม้ที่ Facebook นะคะ ที่สวีเดน โหหอมมาก ไม่รู้ว่ามันกลิ่นอะไรอ่ะ ผสมกันนี่มันแบบมันหอมอ่ะ ห่อหมกโคราชเนี่ยมันหอมหอม ชอบ หอมปลาร้าด้วยนะคะ ปลาร้าร้านยาไม่หวานไม่เค็มไม่คาวส่งทั่วไทยเด้อพี่น้อง ใส่ห่อหมกแซ่บๆ อร่อย พริกแกงโคราชเผ็ดมากเลย นัวมาก อร่อย เนี่ย อยู่จริงๆ กินจริงๆ กินแบบนี้พี่น้อง อาหารจานเดียวค่ะ นิดๆ อย่างเงี้ย กินได้หมดเวลาแล้ว บางคนก็มีอาหารหลายสำรับนะคะนะ แต่ป้า kwang นี่มีอย่างเดียวแค่นี้คืออยู่ได้เลย มื้อต่อไปค่อยว่ากันใหม่ กินง่ายมาก แซ่บ